งทุนในบุญโลน โดนโดนมา จังเจอพอเห็นกันเพียงดามเถื่อยานีเมื่อก่อนคอยเป็นคมบางคอยกลืน ขอความสุขจงลาบเลื่อนให้เกิดแก่พวกไทยเฮา ผู้เอาตนมา ฟังเวทระวังเวียนล้อม ผู้เบิ้นพร้อมไก่อ้วนผู้เจ็บเป็นให้หายป่วยผู้อยากรวยก็ให้ซื้อเลขทาย ผู้เพิ่นเท่าให้นุ่มคืน ไปผู้ทุกโศกสะอื่นในเจ้าซื่นเนื้อสดใสผู้นอนไหลก็ให้มีคนปลูกผู้ทุกข์จนในรวยแบง ผู้แทงเพียลายแข่งขาแข่งคอ สาเดือผู้เป็นเตี้ยหมอตอขอให้เจ้านั้นจงสูง ผู้เป็นมีปาลายงมีตาทาสาพวกเจ้านาสนุกดำพวกข้าขายมีคนซื้อ พวกเจ้ามือสนุกเก่งพวกผู้แทงสนุกถือผู้ปากเกือกก็ให้เว้า ผู้เมาเหล้าอย่าย่างเสีย ผู้ว่างามงำเป็นเลียงคอยของลองตาม ผู้เป็นสวยสู พายตืมสวยดอกพันเท่า ผู้มอตันมีเจ้าเงาหัวใจให้ได้คูณสาเดอผู้มันมีอยู่แล้วขอให้มันนกอยู่ยืน ไผผู้มักเว้าพื้นคนอื่นเป็นประจำยืดคำนินทายเลือนลายปันตุมจี ง ชายหรือหญิงหรือห้างใหม่หรือชายได้ไรเนี่ยคุ้ม ราชการทุกหมู่พอกำนันผู้ใหญ่บ้านขอให้เจ้า จงเจริญดอกน้ำ จันทา โอ้ย นอ